สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับยายสมครัวบ้านๆครับ มื้อนี้สิมา ผัด ผงกะหรี่เตรียมแล้วล่ะครับ กุ้งหมึกปูนี่ก็ลวกมาแล้วครับผม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเตรียมเครื่องปรุงนำกันครับ มาเริ่มลงมือเฮ็ดนำกันครับผม นมสดลงไปก่อนเลยครับ ตอกไข่ใส่เลยครับผม หนึ่งฟองลงไป หนึ่งฟอง ครับนี่ก็ตามด้วยพริกเผาครับใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ใส่รวมกันลงไปครับ นี่ก็มีชูรสกับน้ำตาลครับผม ลงไปครับ มีน้ำปลาครับ โอเค ตีใส่กันเลยครับเป็นเนื้อเดียวกันเลย ครับนี่ก็ตีได้มาพอประมาณแล้วครับละเอียดพอประมาณแล้วก็ยังพระเอกของเรื่องครับ ก็คือผงกะหรี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับประมาณส่วนโต๊ะกลัวครับผม ตีเข้ากันครับ ได้ที่แล้วครับผม จะรอไว้ครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนครับ ประมาณทัพพีนึงลงมือเจียวกระเทียมกันครับ นี่ก็เป็นกระเทียมโขกเอาครับผม เจียวกระเทียมเขาก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปเลยครับผม เจียวให้มันเข้ากันกับกระเทียมครับ ครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับผม นำไป ผัดครับให้เข้ากัน ตามด้วยเครื่องปรุงครับผม เทลงไปเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้มันข้นให้มัน แห้งครับผม อ่านี่ก็เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วครับเริ่มจะข้นครับ อ่าเราไปใส่กุ้งลงไปเลยครับ กุ้ง หมึกครับผม แล้วก็ปูครับ ลงไปเลยครับ ผัดครับผม ครับนี่ถ้า มันแห้งไปเราก็สามารถเติมนมเข้าไปอีกได้ครับผม ครับเดี๋ยวจะมาครับผม คนให้เข้ากันครับ อันนี้ก็ตามด้วย ใบตังโอครับ กับต้นหอมครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ครับ นี่เฮาซิมเบิ่งแล้วก็รสชาติถูกใจแล้วครับนี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ครับพร้อมเสิร์ฟครับ ครับนี่ก็ตักเสิร์ฟครับผม ผัดผงกะหรี่ ปูกุ้งหมึกครับ ผัดผงกะหรี่นี่ก็เป็นอาหารรสชาติ อร่อยอีกเมนูหนึ่งครับ กินกับข้าวเหนียว ก็ได้ครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆแห้งแซ่บครับเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดีครับผม มาเด้อครับ กินข้าวนำกันแลงนี่ ผัดผงกะหรี่ปูกุ้งหมึกครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม